Baby ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมแซลมอนทอดซอสน้ำปลาครับผม เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดตัวแซลมอนก่อนเลย ผมจะหั่นเป็นชิ้นประมาณ 100 กรัมนะครับ
Season ด้วยเกลือทั้งสองด้านเลยครับผม
จากนั้นนะครับใช้น้ำมันมะกอกครับผมกระทะเราร้อนแล้วนะครับด้านหนังลงเลยครับ
นำ
ใช้ไฟกลางทอดเป็นเวลา 4 นาที จนเขาเนี่ยสีสวยแบบนี้เลยครับ และอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมทอดแค่นาทีถึง 2 นาทีพอครับผมก็จะได้ความสุกที่แบบ medium นิดๆ ส่วนซอสน้ำปลานะครับผมใช้น้ำตาลโตนดครับประมาณ 1 ทัพพีจุกๆ ผัดให้เขาละลายมีความคาราเมลนิดนึงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาตามลงไปครับผมน้ำปลาแต่ละยี่ห้อเนี่ยรสต่างกันนะลองชิมดู แล้วก็อันนี้นอกเรื่องแอบใส่สาเกญี่ปุ่นลงไปหน่อย ซอสจะได้เงาๆครับ Baby ครับเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ เอาอะไรมาหยุดก็ไม่ยอมนะครับผมและแน่นอนครับต้องกินกับพวกพริกหอมกระเทียมนิดนึง บีบมะนาวตัดรสสักหน่อยครับ มันจะมีความหวานเค็มกำลังดีเลย ถ้าใครอยากให้แซลมอนสุกกว่านี้นิดนึงนะครับ คือด้านหนัง 4 นาที และอีกด้านเนื้อครับ 3 นาที แต่ผมชอบ medium แบบนี้นะครับ จุ่มซอสน้ำปลาแล้วก็เอาเข้าปากสิครับ รออะไร Enjoy นะครับ